ใครอยากได้แฮชแบ็กห้าประตูราคาไม่ถึง สองแสน แนะนำคันนี้เลยค่ะ เจ้า Mazda สอง นะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า สปอร์ตนะคะ ราคาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้สวยคุ้มๆ ได้แม็กเดิมจากโรงงานขอบ สิบหก ติดฟิล์มรอบคันมาด้วยนะคะ คันนี้หน้าไม่มีโดน ท้ายไม่มีชน บอกได้เลยว่ารถสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แฮชแบ็กห้าประตูนะคะ สวยๆ แบบนี้ บอกได้เลยว่าขนคนก็ได้ ขนของก็ได้ บอกได้เลย เยี่ยมมากๆค่ะ ภายในสวยแค่ไหนไปดูกันเลย คันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction สไตล์สปอร์ต คอนโซลดีไซน์ใหม่ล้ำสมัย เครื่องเล่น ดี วี ดี มาตรฐานโรงงาน เบาะหนัง เป็นเบาะพรีเมียมสไตล์สปอร์ต ภายในกว้างขวางเลยนะคะ รถคันนี้คุ้มค่าห้ามพลาดเลยนะคะ ใครอยากได้รถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูราคาไม่ถึง สองแสน ห้ามพลาดเลยนะคะ โทรหาเก๋ด่วนเลย